ขอบคุณหมายเลขทะเบียน เก้าศูนย์ <laughs> ได้แปดใบค่ะ ถูกลอตเตอรี่แปดใบ เลขล่างอีกห้าร้อยคูณห้าร้อยค่ะ อีแก่เก่าๆให้โชค ได้พอซื้ออาหารให้ลูกแมวค่ะ ดีใจสุดๆ วันนี้ฝนตก ดีใจ ได้นิดหน่อยขอบคุณอีแก ให้ติดกันสองงวดแล้วอีแก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ